อะไรเป็นอาเสียบ,บอ่มันฮอน,นอเนาะไอตาเซียบ,บอ่มาเด้อมากินน้ำกันทุกคนมาเด้อนอน่อคยกัดกินครั้งแรกได้นีนะมาสบายดีเบริร์ดสุกูสุกคนเด้อยินดีตอนท้ากับสูซองบอยลูกบาลาเมื่อนี้ค่อยกะมาเก่งอันยอมมะพร้าวนะทุกคนเด้อมาเก่งย้อร้าพครั้งแรกเนาะเก่งใส่ไข่เออเก่งใส่ไก่เออ่าสิเป็นเจียงไดกลับไปติดตามไปน้ำกันเลยทุกคนป่ะ let's go มาก่อนอื่นกะมาเอายอดมะพร้าวไปเซ่น้ำสักคนใส่เซ่เพงไว้เอาไปเซ่น้ำให้มันละลาย รูปกรมาเรียบร้อยเนาะมน,นี้สีมาแก,กงอัน,นยอมะพร้าวใสไก่น mm hmm. เนาะแกงคล้ายๆแบบอ่าแกงบุญแกงสางแล้วค่อยเ็ดสูตรประมาณนั้นแกงคือแกงหน่อไม้แนะต่างแต่ว่าใส่อันนี้เนาะตำข้าวเบื่อใส่มะเขาะ mm hmm. แล้วก็ใส่มะฮะเนะ mm hmm. าะใครบ๊อบม,มากก็บอใส่ก็ได้นะ,นะ mm hmm. ตามใจเลย mm hmm. นี่ก็เคย,อ,นนเคยอันนี้ก็เกง่งครั้งแรกได้บมเคยเก่งเจอๆนะเจ้า hmm. ล,ลองเก่งว่าันสีเสียบวลองใส่สูตรมีลองเบิงนะนะ mm ่งหน่อยแล้วก็มีอัน พัิตูเฮ็ดน้อยหนึ่งเมื่อวานี่เก่งกอาไม้ใส่เฮ็ดไปแล้วเอาไว้ใส่จากน้อยประสนน้อยน้อยเทยน้อยวานนะทุกคนบาดนี้กะเอาเก็บอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยเรับกะซิมาตั้งน้ำเนาะเออปั้งน้ำให้ฟดแล้วค่อยใส่ไก่ลงไปนะจี่เจ้า กระคเนด้วยนะใส่ไก่ใส่ไก่อันนี้ทำเข้าไปยังไงเกไก่ก่อน เ้าบอกว่ที่เราตำใส่นูกเพเกลือและเกือเพชรเกลือเปงัวเน,นาะตำไปเดียวกับใส่เก่งไม่เน่ยใส่ให้เรกคนในบวรทาวแบบคนัน,น,น,นสิเป็นก้อน ตอนนี้ใกล้จะน่าจะสุก<ป>แล้วเนาะเอากระส่ายๆมาหั่นไปใส่ไปเลยเนาะแล้วกระส่ายปะเตะปะเตะจะได้เซ็เตเซียม มันสีตัดกับอันนี้ย้อนพาวนองเรานวอย้อนพาลมันหวานมันอ่ะมันขมพอมันสุกแล้วก็เสิซีมาอะกับจากข้ยปุ๋ยเือ Ngon quá, sẽ xong rồi còn Ok that's อาใส่ถ้วยดีกันจ้ะ เตี้บป่มันฮอนเนาะเดี๋ยตัเสียป่อมาเด้อมากินน้ำกันทุกคนมาเด้อนี่กิค่อยกๆกินครั้งแรกแค่นี้นะมาทุกคนมากินกันนี่มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำตาลที่น้ำก่อน Thank you. ใส่ทีうう่ไหนก็ซื้อมาวันนี้